ชมกับอาจารย์นะคะทุกๆกลุ่มนะคะว่าดูว่าอาจารย์จะเหน็ดเหนื่อยแต่ว่าก็เห็นพลังของความตั้งใจในการที่จะนำเสนอสิ่งดีๆที่อาจารย์ได้ปฏิบัติมาแล้วก็เห็น แววตาของความภาคภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองทำนะคะแต่ว่าสำหรับข้อสังเกตของตัวเอง ประเด็นแรกนะคะคือดาวเนี่ยมันจะคู่กับการนำเสนอลีลาในการนำเสนอหรือว่าอยู่กับเนื้อหาที่อาจารย์วิเคราะห์ในนั้นนะคะ สำหรับคนที่เอาดาวไปติดนะคะอาจารย์ประทับใจการนำเสนอหรืออาจารย์ประทับใจเนื้อหาสาระที่เขานำเสนอ นะคะหนึ่งประเด็นนะคะที่ตั้งให้อาจารย์ลองถามตัวเองในใจลึกๆนะคะกับส่วนที่สองก็คือว่า จะเห็น ส่วนตัวของตัวเองเนี่ยจะมีความรู้สึกว่าฟังมาตั้งแต่เช้าจนถึงค่ำแล้วเนี่ย ภาคที่หนึ่งกับภาคที่สองอะรู้สึกว่าเรายังไม่ค่อยเห็นความแตกต่างในแง่ของอาจารย์นำเสนอในรูปแบบของกิจกรรมค่อนข้างมากน้ำหนักมันจะไปอยู่ที่กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนทั้งนั้นที่ส่วนของคุณครูที่มาจริงๆเนี่ยเยอะ แต่มันยังไม่ค่อยเห็นกลิ่นอายของการจัดการเรียนการสอนจริงๆอะค่ะ นะคะว่าเวลาที่เราเอาเนื้อหาในหลักสูตรมาสอนแล้วอะ แล้ว เราจัดกิจกรรมยังไงเพื่อเพื่อให้เขาบรรลุทั้งมาตรฐานด้วยแล้วสร้างอุปนิสัยความพอเพียงด้วยอะค่ะก็ฝากไว้สองประเด็นนะคะขอบคุณค่ะ